ดำนาปลูกข้าว เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของความรักของอดีตนางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดง ระดับนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิง เธอเป็นขวัญใจของบรรดาหนุ่มๆหลายคน เป็นนักแสดงชาวไทย ผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ ชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องสตางค์ในปี 2543 และผู้เข้าชิงรางวัล คมชัดลึก อวอร์ด ครั้งที่ 13 ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องกระทิงในปี 2559 โดยพักหลังมานี้สาวเชอรี่เข็มอัปสรไม่ค่อยได้รับเล่นละครเหมือนก่อนๆแต่ผันตัวเองมาเป็นวิทยากรและอาจารย์ บรรยายให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ แก่นักเรียน นักศึกษา และใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อย่างล่าสุด เชอรี่ได้เผยภาพขณะที่ตัวเองนั้นกำลังดำนา พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า แม่ป้านาอาที่บ้านโคกสะอาด เปลี่ยนจากเรียกคุณเชอรี่เป็นเรียกนางแมว มาทีไรพาฝนมาด้วยตลอด